ว่าราชการได้ถึงตอน
กี่ชุดโยมกี่ชุด
มาครับมาครับมาเดี๋ยวนี้กัน
บอกเดี๋ยว
ไปสจมา
เอาไม่เป็นไรเอา สายน้ำมานะ แต่ยกมาก่อนสิของเราอะเอาของเรามา
ครับ
ไปได้ แต่ไปเดี๋ยวเขา
เนี่ย
โอ้โหเยอะมากเลย
โยม เราได้ถ่ายทางไหน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ทางไหนเอ่ย สาธุโยม ทางไหนเอ่ย อันนี้หลังเนี่ย วันนี้มาสองวัดเลย
ครับ พอไผ่เก้มาเยี่ยม
ครับ
มากันจากทางน้ำโยมไม่ต้องกลัวหรอก สบาย น้ำท่วม
สนับสนุน ศูนย์ โรคกระดูก หายเหลืองผมว่าเก่งนะ ของเราที่ศูนย์ แล้วก็มา
ไม่ผมไม่ได้ใส่แมส
เอาโยมที่โยมนะ ใช่จระเข้ก็ต้องตั้ง50วันละ50 50 3 50แพ็ค
เข้าข้างในเข้ายาก
เป็นไงแม่เย็นสบายไหมน้ำ
เนี่ยจะเข้าไปบนบ้านแล้วอ่ะ
แล้วโยมกี่คนนะแม่
3
คน
อันนี้เขาอยู่กลางน้ำ
กลางน้ำเลยใช่ฉันมีข้าวมีน้ำปลา มีน้ำมันพืชปลาแม่หาวนะข้างล่างเยอะเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไอ้พระยุให้หาปลาไปแล้ว
พี่ไปแจกไหนกันไป
เดี๋ยวไปฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นด้วยนะ แถวทางบ้านญาติก็เยอะนี่โยม
ได้
อยู่ใน มีเขาไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
เพราะเขาเสื่อมโยม ต้องไว้นะ ใครไม่ไปฟ้าเขามันต้องไปไกล ไม่ลื้อซะไอ้เตี้ยกับดินน้ำท่วมอ่ะ